สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เจอกันกับฟาร์มาร์แบ็กลาวาค่ะ สงกรานต์นี้ต้องดับร้อนด้วยฟาร์มาร์แบ็กลาวาแล้วนี่ อุ๊ยเอาจริงๆเท่อยู่นะ มันเป็นแบบสไตล์แบบลาวาไฟลุกอ่าโอ้โหแต่ทั้งตู้เรามีเกือบหมดแล้วทุกคน โอ้โห เราต้องใช้ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรนี้ เอาแค่ skin นี้เหรอเนี่ย oh my god
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอเคค่ะ เราคิดให้ดีนะคะ ว่าเรายังไม่มี ice wall กับกระทะนะ ก็อันนี้นะคะเป็นน้องกระเป๋านะคะ บอกเลยว่าเวลสามนี่ฟุ้งฟิงแน่นอนมีเอฟเฟกต์นะคะ ไฟพ่นออกมาฟู่ฟู่ฟู่นะคะ เหมือนพ่นความร้อนนะคะ และเป็น ice wall เนี่ยนะคะนี่ แล้วก็เป็นอันนี้เป็น airboard ก็เป็นน้องกระทะนะคะ น้องกระทะก็ยังไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะคะ แล้วก็เป็นน้องมอเตอร์ไซค์ห่างต้องรีบไปเรียนเอาไม่ใช่ อันนี้เป็นน้อง skin ค่ะ น้อง skin เสือเสือโคร่งเสืออะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ และเป็นน้องกล่องศพนะคะ ก็ทั้งหมดตู้นี้นะคะ น่าจะ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรเท่าเดิมนะคะ ใช่เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลองมาเปิดให้ทุกคนดูเอาไหนออกดีคะ เอ่อ ต้องท่องคาถานะคะ เราอาจจะแบบกดเก้าเพชรออกปืนเลยก็ได้นะ เอาจริงๆปะนี่ค่ะ เอาข้างบนเนี่ยแหละออก เออ เราแบบว่าเฮ้ย เราไม่ได้อยากได้รางวัลใหญ่นะ เราอยากได้ปืนค่ะ ไปกันเลยอ่ะ เก้าเพชรแรกนี้ แหม ดีใจเชียว เฮ้ย เฮ้ย กระปืนกระปืนกระปืนปืนปืนนะปืนปืนปืนเฮ้ยปืนปืนว้าบอกเลย มากับดวงมากับดวงเฮ้ยเฮ้ยปิดค่ะ ปิดคลิป คลิปนี้สองนาทีบายค่ะทุกคน ก็อันนี้ไม่เอาแล้วกันเนาะไว้เจอกัน เอ่อตู้หน้านะคะ <laughs> เฮ้ยดวงดีมากแกแค่ไว้แค่ไว้ แกก็คือถ้าสมมติว่าเหมาตู้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีนะคะ พวกกระเป๋า airboard เอ่อมอเตอร์ไซค์นะคะ แล้วก็ skin น้องหมาป่านะคะ แล้วก็น้องกล่องศพนะคะ ในตู้นี้คือคุ้มมากๆเลยนะคะ ถ้าใครยังไม่มีแต่เรามีแล้วนะคะ เราก็เลยดวงดีแบบนี้นี่เองป้าบเขาให้ นี่ นี่ อุ้ยเท่อะอ่ะถือกับตัวผู้หญิงดีกว่า ตัวผู้หญิงมั่งตัวผู้หญิงมั่ง นี่เป็นยังไง ถือกับตัวผู้หญิงมั่ง ก็ใครที่สุ่มนะคะ ขอให้ดวงดีเหมือนเรานะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวไปเล่นให้ดูต่อกันเลย เย้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจอกันกับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
วันสงกรานต์ เพลงมาค่ะ สงกรานต์จะพายกล้อยกล้อไปเที่ยวบางแสนโยโยอ่าเป็นไงคะ เดี๋ยวนี้ไม่ใส่เพลงแล้วคือแบบร้องเองนะคะ คือทำดนตรีเองร้องเองเอฟเฟกต์เองนะคะทำทุกอย่างเอง วันนี้นะคะมาในตรีมสงกรานต์นะคะ ใส่เป็นเสื้อกันฝน เพราะว่าเราสวยมากเราไม่อยากเปียกน้ำนะคะ เดี๋ยวตัวเปียกใช่ไหมเป็นกางเกงขาสั้นนะคะ เพื่อไม่ให้อับชื้น และมัดผมด้วยนะคะ เวลาผู้หญิงปล่อยผมแล้วโดนน้ำนะคะเหมือนลูกหมาตกน้ำเลยนะ ต้องมัดผมนะคะ เพื่อความแบบสวยและยังอยู่รอดของเราเอง <laughs> วันนี้นะคะใส่รองเท้าแตะด้วยเพื่อเหมาะแก่การเป็นสกอยดีๆนี่เองนะคะ เหมือนไหมคะเอาจริงๆก็แต่งตัวให้เหมือนเฉยๆนะ ตัวจริงคือแบบแต่งตัวดี <laughs> กล้าพูด ขำแบบ ก็วันนี้นะคะจะมารีวิว skin ปืนฟาร์มาร์ทแบ็กลาวาระยะสองอัตราการยิงหนึ่งลดความเร็ว reload นะคะเอาจริงๆว่า ก็ดีนะคะดีเลยนะคะยิงไกลไกลแล้วไกลอีกไกลอีกไกลกว่าเดิม เจอคนประเขาให้อ่า เอ็ม พี สี่สิบ บอกเลยว่าหนึ่งในใจเดียวเนี่ยนะคะ skin นี้ I love it นะคะจะไม่นอกใจ skin นี้เป็นอันเด็ดขาดนะคะบอกเลยว่าหือ ไม่จัดก็ต้องจัดอะ เวลแปดเวลไม่มีตังก็ต้องแปดอะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหไม่ตุยฮะ ตุยยากจังเลยวันนี้ อ่าขอใครรักจริงอะไรนะคะ ฮะ <laughs> โอ้แบบว่ากำลังหาความรักอยู่นะคะมองหาความรักดีๆนะคะมองมาที่นันนี่ได้เลยนะจ๊ะ <laughs> ก็ไปจ้าเอ่อเดี๋ยวหาฟาร์มาเจอเดี๋ยวพาฟาร์มาต่อกันนะคะ ปวดหัว ก็เหมือนจะยิงมาจากข้างบนนะคะอันนี้เราต้องเดินระมัดระวังตัวนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะเป็นลมแดดโดยที่ไม่รู้ตัวนี่คะยิ่งช่วงนี้อากาศสี่สิบองศาบอกเลยนะคะไม่ลมแดดก็ลมจ่ายค่าไฟค่ะสองอย่างนี้นะคะแต่น่าจะเป็นอย่างที่สองนะคะเพราะว่าเราไม่ค่อยเอาไปไหนข้างนอกนะคะใครที่ไม่ได้ไปเล่นสงกรานต์ไหนนะคะกับระเบิดอัปราก็ให้โอ้โหวันนี้ฉลาดนะเนี่ยนี่ ใครที่ไม่ได้ไปเล่นสงกรานต์ไหนนะคะไปเล่นสงกรานต์ห้องเราได้นะคะก็ stream ทุกวันนะคะยกเว้นวันที่สิบสามเมื่อวานเพราะว่าไม่ตื่นจ้าไม่มีอะไรเลยจ้า <laughs> ก็มาค่ะวิ่งมานั่นตรงตู้เห็นไหมเห็นไหม เอ เค ประประเขาให้นะ เอ เค แรงมากเลยนะจริงๆปะ เออหุ้ยเจอโดดลงควักมาประเขาให้พันเรียบร้อยฮะคือบอกเลยนะว่า อะไรนะเมื่อกี้ลืม อ่ะลืมโอเค โอเคค่ะมาต่อเลยเก็บของไปค่ะเก็บของวนปะนี่เป็นยังไงคะชุดสวยไหมคะเหมาะกับสงกรานต์ไหมจ๊ะ อ๋อจำได้แล้ว เอ เค ดีมากเลยนะ คือแบบยิงไกล สามสิบสาม damage อะแรงมาก อืม ใจเราก็ชอบ เอ เค นะ แต่ว่าเราแบบชอบ อืม แบบ เอ็ก เอ็ม แปด มากกว่า ไม่รู้ว่าทำไม แต่ชอบมากกว่า <laughs> ถ้าสมมุติว่าอยากฟังแบบว่ามีแบบความรู้นิดหน่อยนะคะ ก็ต้องไปดูช่องที่มีความรู้ ช่องเราก็ใช่ค่ะ มีความรู้ค่ะ ป่าซ้าย ประเขาให้ นี่ นรกพันอะไรสักอย่างหนึ่งเมื่อกี้ ไปค่ะ เก็บของวนไป หาฟาร์มาสวนไปจ้า สูตรเข้าไปค่ะ เช่นดี เช่นเดิมนะคะ เราต้องให้หลอดเหลืองๆเต็มนะคะ เอาจริงๆ นิสัยใครเป็นบ้างชอบให้หลอดเหลืองๆเต็ม มาหา น่าจะเดินมาหาฟาร์มาสนะคะ ที่ตู้นี้ จริงๆนะคะ เราอัดไปอีกคลิปหนึ่งนะ ที่เราแบบว่า เฮ้ย เจอ เจอ ยิง ยิง อ่า ที่เราแบบว่า เอ่อ เล่นไปแล้วก็พูดไป <laughs> ไม่รอดอ่ะ ทำยังไงดีอ่ะ คือแบบเวลาเล่นแล้วเราไม่พูดอ่ะ เฮ้ย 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 อ่า สวย คือแบบเวลาเราเล่นแล้วเราไม่พูด เวลาเราพูดแล้วเราไม่เล่น เออ ประมาณนี้ เวลาเราพูดเรา เราเล่นนะ แต่ว่ามันแบบ มันเหมือนแบบ มันไม่ได้ยังไงไม่รู้อ่ะ มันเหมือนแบบสมองไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เหมือนคนถอดสมองเลยอะแก <laughs> วิ่งไปค่ะ ตอนนี้ก็คือวิ่งไปนะคะ ดูในโดรนค่ะ เมื่อกี้คือน่าจะดูในโดรนนะ เราอะชอบวิ่งเข้าโดรนนะคะ เพื่อให้แบบหาคนนะ เพราะว่ายิ่งแบบเนี้ย พื้นที่มันใหญ่ แผนที่มันใหญ่ แล้วกว่าเราจะแบบเจอแต่ละคน โอ้แรงเวอร์ ไกลนะ อันนี้คือไกลนะ ก็เลยแบบยี่สิบเนาะ ไปอ่ะ นี่ไงสามสิบ สามสิบ เห็นปะ เออ เมื่อกี้คนนะคะ น่าจะมีพวกเกาะอะไรอย่างนี้นะ อันเนี้ย อันเนี้ยน้อง ยิงน้อง อืม เรียบร้อยน้องตุย ก็คือแบบว่าเวลาเราเดินเข้าหาโดนนะคะ เขาเห็นเราเราก็ไม่กลัว เพราะว่าเราอยากบวกมาก อืม ไม่มีใครสู้เราได้ โอเคค่ะ แล้วก่อนหน้านี้คือแบบไม่ได้ที่หนึ่งเลยคืออะไรเนาะ <laughs> วิ่งมาค่ะ ดูฟาร์มาที่ตู้ มีไหมหนอ ไม่มีค่ะ ฝั่งนี้ อีกฝั่งหนึ่ง อุ้ยมีไอวอลด้วย มีไหมหนา ไม่มีจ้ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนยิงข้างหลังค่ะ ไปค่ะ วิ่งค่ะ จังหวะนี้ วิ่งค่ะ สาว อาประเขาให้ ขนมหวานสีฟ้า ขนมชั้นหรือเปล่าคะ อ่ะ นั่งเดาอะไร ประเขาให้นะ เป็นยังไง เป็นยังไง บอกเลยว่า เอ็ม พี สี่สิบ skin นี้คือ ไม่แปดก็ต้องแปด คือดีดีแบบ ดีแบบว่าดีบอกไม่ถูกอะแต่เรารู้สึกว่าเราแบบ I love skin นี้มากอะมันลั่นไวมากอะแล้วมันก็แบบสวย รวย เด่น แพง อืม นั่นแหละ ไปค่ะ เจอฟาร์มาสแล้วนี่ค่ะ ฟาร์มาส up สามนะคะ กว่าจะได้ยิงแต่ละตัวนะคะ คือฟาร์มาสจะตกกระป๋องแล้วค่ะ ยังไม่ได้ยิงเลยค่ะ ยิงแต่ เอ็ม พี สี่สิบ <laughs> เออ อันนี้คือเปิดตู้นะคะ คือถ้าสมมติว่าเราไม่เปิดเราก็ไม่ได้เปิดแล้วนะชีวิตเนี้ย อาจจะตุยก่อนเปิดก็ได้นะคะ รีบเปิดไปเลยนะคะ อยู่ใกล้พอดี ก็เปิดไปหาเก็บเกาะสี่มานะคะ แล้วก็หมวกสามแบบครบจบในจุดเดียวกันเนี่ยค่ะ วิ่งมาเหมือนจะไปตู้หรือเปล่า ไปเก็บเหรียญเหรอ ใช่ไหม เอออ๋อ มีคนยิง มีคนยิง เออ จุดหมายปลายทางเขาดีอยู่นะคะ คนนี้ <laughs> อ่า สลับปืนนิดหน่อย เอาฟาร์มาสตึ๊ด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 ติ้วอ่า เป็นไง เอาจริงๆว่าฟาร์มาส up สามเนี่ย ถ้าไม่ up เนี่ย เราไม่รู้ แต่เราต้องลองอีกคลิปหนึ่งไหม แบบไม่ up แล้วยิง มันจะเป็นยังไง เออ เมื่อกี้คือ up ไง มันก็เลยแรง ใช่ปะ การ up นี่มันทำให้แรงขึ้นใช่ปะ ใช่แหละ แหม <laughs> ก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะลองไม่ up ดูนะคะ เดี๋ยวจะไปลองยิงดูนะ อ่า สูดเข้าไปค่ะ อันนี้ก็คือวิ่งหาคนนะคะ เหลือห้าคนสุดท้ายแล้ว เห็นไหมบอกแล้วว่า map มันใหญ่ ถ้าเราไม่วิ่งเข้าโดนนะ บอกเลยไม่ได้ยิงใครหรอก แบบงอมอ่ะ คือแพ้จนงอมมันยังได้ยิง แต่ว่าวิ่งเก็บของจนงอมมันเนี้ย ง่วงเลย <laughs> มีใครเป็นไหมคะ มีใครเป็นไหมว่าแบบ ได้ยิงมันก็ยังหัวร้อน แต่อันนี้หัวไม่ร้อน แต่หัวง่วง <laughs> ไปค่ะ วิ่งไปค่ะ ไม่รู้จะวิ่งไปไหนอ่ะ มันไม่มีจุดหมายปลายทางเลยอ่ะ คือจุดหมายปลายทางของเราก็คือการที่เราได้คิว แต่ว่ามันไม่มีคนให้เราคิว มาค่ะ วิ่งมา เอ่อ ที่เราเล็งไว้นะคะ เราอยากขึ้นหลังคาบ้านหลังตรงหน้านี้ แต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นยังไง อาจจะต้องใช้เครื่องดีด เราลองมา เอ่อ โดดยางนะคะ จริงๆไม่ค่อยได้เล่นแบบพวกนี้นะ เอาจริงๆ แต่ถ้าเล่นก็คือไม่ค่อยได้แบบขึ้นหลังคาหรือแคมป์หรืออะไรประมาณนี้นะคะ ก็ชอบแบบใส่ไปเลยบวกไปเลยอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบเราไม่ค่อยแคมป์สักเท่าไหร่ ตายก็แค่เล่นใหม่สำหรับเรานะ อ่า แต่ว่าถ้าสำหรับคนอื่นเราไม่ไม่แน่ใจนะคะ จริงๆเราจะแบบไปตัดสินใจคนอื่นไม่ได้ใช่ไหมล่ะ อืม การเล่นแต่ละคนสไตล์ไม่เหมือนกัน นี่ค่ะ ดูจากรอยเครื่องดีดแล้ว นี่เป็นนักสืบโคแนนล่าสุด ไม่เจ็บคอ ตลกตัวเองจัง ส่องไปค่ะ ไม่มีคน ส่องซ้าย และส่องขวา โอเคค่ะ ก็ยังไม่มีคน ก็ยืนวนๆอยู่ที่เดิม เป็นงงมากนะคะ ก็เดี๋ยวถึงคนแล้วค่อยพากต่อนะคะ จะบอกว่าฟาร์มาร์ทแบ็กลาวาอันนี้นะคะ มาตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายนถึง ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ก็ใครที่ยังไม่ได้แบบว่าไปสุ่มนะคะ ก็อย่าลืมไปสุ่ม ขอให้ทุกคนดวงดีนะ อุ๊ย เจอ เจออะไรนะ อะไรนะ นั่งทำอะไรนะ นั่งทำอะไรนะ จริงๆแล้วเขาอยู่บนบ้านนะ เมื่อกี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่า เราน่าจะที่เราจำได้อะเติ้งเขาให้นี่เป็นไง แรงปะ ประเขาให้นี่ เอาจริงๆปะ เราคิดว่าเราถือฟาร์มาสอยู่เมื่อกี้ ไม่คิดว่าถือ เอ็ม พี สี่สิบ อยู่ สูดเข้าไป เนี่ยค่ะ เห็นปะ แวบๆอะ มันจะเห็นแวบๆอะ อ่ะ ทางด้านบงบ้านอะ เห็นปะ บนบงบ้าน สองคนนะคะ อยู่ชั้น ชั้นสองหนึ่งคน แล้วก็เออหลังคาหนึ่งคนนะคะ เขาน่าจะดีดขึ้นไปตามที่เราอยากขึ้นนั่นแหละ แต่ว่าเราไม่ ไม่มีความสามารถ ประเขาให้ เป็นไงฮะ ฟาร์มาสแบ็กลาวา skin นี้ ของแท้ เอาดีๆ อันนี้ก็น้องผู้หญิงเหลือ เหลือน่าจะเป็นน้องผู้หญิงนะคะ ใส่เสื้อสีขาวอะ จริงๆที่ ที่เท่าที่เราเห็นนะ อ่ะ แต่ว่าไม่แน่ใจนะคะ เล็งฮะ จริงๆการที่เราแบบอยู่มุมเนี้ย ถ้าเขายิงคมอ่ะ เราจะไม่วัด เพราะว่าถ้าเขายิงคมอ่ะ เราจะตุยค่ะ <laughs> เพราะว่าเราอยู่โล่ง แต่ว่าเขาสามารถแนบบ้านได้ อ่า นี่เป็นไงฮะ อ่า แต่ว่าเราก็ไม่ ไม่ ไม่วัดนะคะ เพราะว่าเมื่อไปวัดเมื่อมีสังฆทาน พาม ฮ่า ตลกเลย ตลกเลยแบบนี้ ตั้งไปค่ะ ไอวอล อันแน่ จะดีดละสิ อันแน่ เปิดโคโน่แล้วค่ะ คือเขาตั้งไอวอลมาค่ะ นี่ นี่ โอ้โห คืออยากจะยิงฟาร์มาสนะ แต่ว่า ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> คือแบบว่าไม่ค่อยมั่นใจในการยิงฟาร์มาสของตัวเองนะคะ จริงๆ จริงๆแบบว่าเป็นคนที่ยิงไม่ค่อยเก่งนะคะ ก็เลยต้องซื้อ skin แรงๆมานะคะ อืม ถ้ายิงไม่เก่งนะคะ แนะนำซื้อ skin แรง แต่ว่าถ้ายิงเก่ง ไม่มี skin ก็เก่ง อันนี้ตั้งกับระเบิดค่ะ มันไม่มีอะไรทำอ่ะ ก็เลยตั้งเล่น <laughs> ปาไปค่ะ ไม่ให้ตั้ง ice wall ไงไง จริงๆอยากล่อให้เขามาตรงกับระเบิดนะ คือเหมือนเราเก็บกดกับกับระเบิดนะ เอาจริงๆ เห็นทีไรอยากตั้งทุกทีเลย เพราะว่าปกติเล่นห้องตัวเองตั้งไม่ได้ไง <laughs> ปาฮะปาสวนกันนะ จังหวะนี้ ปาอีก อันแน่ ละลาย ice wall ตัวเองด้วย เพื่อ อุ้ยอุ้ยวิ่งไปทางขวาก็กลัวโดนระเบิดวิ่งไปทางซ้ายกลัวโดนยิงประเขาให้โอ้ยโอ้ยเขาไม่ตายชุดเดียวไม่ตายว่ะเอาดีๆสวนกลับอีกชุดหนึ่งโอ้ยโอ้ยชักแม็กอีกเอาเอาสูดเข้าไปเอาประเขาให้โอ้โห บอกเลยว่า skin สวยสดงดงามเหมาะสมกับเป็นเวลแปดจริงๆเลยเนี่ยฮะอลังการงานสร้างมากเนี่ยฮะสำหรับใครนะคะที่ สุ่มแล้วนะคะ ก็จะเล่นเก่งแบบนี้นี่เองไม่มีอะไรค่ะ <laughs> ตลกเก แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ nanyfoei ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่กดไลค์ กดแชร์ให้นะคะ ใครที่กดไลค์ให้ใจดีมากๆเลยนะคะ I love มากๆเลย ฝากไว้ด้วยนะคะ เป็นฟาวาแบ็กลาวานะคะ ระยะ สอง อัตราการยิง หนึ่ง ลดความเร็ว reload นะคะ และอันนี้นะคะเป็น skin ที่เราใช้กันนะคะ เราใช้บ่อยมากๆเลย skin นี้นะคะ เพราะว่าแรงมาก อันนี้เป็น skin เริ่มต้นนะคะที่เราใช้ อ่า แล้วทุกคนชอบใช้ skin ฟาร์มาสอันไหนกันบ้างคะ เมนมาบอกกันหน่อยนะคะ หรือว่ามีอันไหนดีที่สุดแนะนำแนะนำมาได้เลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ